<laughs> สวัสดีครับผมมีศักดิ์ pakchaipoom นะครับเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติ วันนี้ตื่นเต้นมากเลยครับได้ของเล่นใหม่วันนี้เราจะมา test สุวรรณภูมิกัน วันนี้ลมดีมากอากาศดีทัศนวิสัยดีเรามาดูของดีๆนะครับเรามาแกะของพร้อมๆกัน ชูแวบ ว้าว อะไรที่เป็นของใหม่นี่มันนึกถึงตอนเด็กๆเลยนะครับแล้วตื่นเต้นมากมีใบรับประกันด้วยโอ้โหอันนี้มันคือโทษทีใบ manual ครับมาดู spoke ครับนี่มี spoke อะไหล่ให้ด้วยทั้ง4เส้นโอ้โหไม่ธรรมดามากเลยครับถือว่า เยี่ยมมากเลยครับ นี่มาดูนี่ว่าตัวนี้มีอะไรบ้างครับผมปั๊บนี่ มีผ้าเบรก1คู่โอ้โหเบามากเลยครับ เป็นสแกนไทเทเนียมแล้วก็เป็น CNC เป็นอลูมิเนียมที่แบบ กัด aero ด้วยดูครับเบา ดีมากเลยครับแล้วก็มีวาล์วอะแดปเตอร์สำหรับสูบลมนะฮะต่อลมให้ยาวขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตัวล้อกันนะครับผม ครับผม ว้าว ดูตัวล้อถ้าพูดถึง NOVATEC นะครับเป็นล้อ ที่แบบติดกับ Complete Bike มานะฮะ แบรนด์ดังๆพวกอิตาลีฝรั่งเศสพวกอเมริกาอย่างเงี้ยฮะถือว่าเป็นล้ออุปกรณ์มาตรฐานนะครับผม ทีนี้เรามาดูว่าล้อตัวของ R3 ตัวไอ้ NOVATEC ตัวเนี้ยที่พัฒนาเพื่อไปแข่ง Pro Tour ระดับ World Cup เนี่ยฮะมันดียังไงแล้วก็มันจะตอบโจทย์พวกเราไหมนะครับโหดู เบามากเลยครับ ล้อหลังครับล้อหลังเบามาก เบาแบบพอดีด้วยนะครับไม่เบาเกินนะฮะดู แจ๋วมากผมดูจากลักษณะนะฮะขอบล้อนี่น่าจะตอบโจทย์พวกเราที่เหมือนพวกผมที่กำลังค้นหาอยู่นั่นก็คือขอบประมาณ38มิลนะฮะขอบ38มิลเนี่ยมันจะตอบโจทย์พวกเราก็คือบ้านเราเนี่ยถนนภูมิประเทศเนี่ยฮะมันจะมีทั้งขึ้นเขาลงเขานะฮะแล้วก็มีลมแปรปรวนค่อนข้างเยอะอย่างหน้าหนาวเนี่ยเราจะมีลมเข้าด้านข้างแล้วล้อพวกเนี้ยเราซื้อครั้งเดียวเนี่ยเราก็อยากอย่างผมเนี่ยอยากให้ขี่ได้หลายๆทริป ได้หลายๆอรรถรสนะฮะอย่างเหมือนว่าขึ้นเขาลงเขาหรือแบบปลายปีเนี่ยเราจะไปขี่ปั่นไปบอกรักพ่อกรุงเทพหัวหินเนี่ยก็ลมแปรปรวนด้านข้างลมปะทะด้านข้างเยอะหรือบางทีเราขี่ออกไปซูเปอร์ไฮเวย์ใช่ไหมครับเจอ10ล้อวิ่งฟาบ รถเราเสียการทรงตัวถ้าเราใส่ขอบ404หรือขอบค่อนข้างสูงเนี่ยมันอาจจะทำให้เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มตกใจแล้วล้มเกี่ยวกันล้มได้หรือคนที่ follow หรือคนจี้เราอยู่ข้างหลังเนี่ยก็จะทำให้เสียการทรงตัวแล้วก็รู้สึกว่าหงุดหงิดกับเราข้างหน้าว่าทำไมคุณขี่เป๋ไปเป๋มาเพราะเนื่องจากเราใส่ขอบล้อค่อนข้างสูงเกินแต่ขอบตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ทุกๆคนไม่ว่าจะขึ้นเขาหรือลงเขาแล้วก็การจี้อยู่ในกลุ่มหรือการกระชากหนีนะฮะดูจาก ลองซูมเข้ามาดูจากซี่ลวดนะฮะผมดูละ ซี่ลวดเนี่ยฝั่งด้านนี้จะค่อนข้าง มีการสานนะฮะแล้วก็ปีกดุมค่อนข้างใหญ่คล้ายๆของดุมซิปเลยฮะถ้าพูดถึง NOVATEC เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่อันดับต้นๆของโลกนะฮะในการผลิตล้อผลิตดุมเนี่ยฮะก็ถือว่าเวลาเนี้ยเขามาพัฒนาเป็นล้อ racing หรือล้อระดับ Pro Tour เนี่ยก็ถือว่าน่าจะดีมากเมื่อกี้ลองหมุนแล้ว โอ้โหลื่นมากเลยนะฮะลื่นมากเลยเห็นเขาบอกว่า โม่ตัวนี้มันพัฒนามาให้มีความไหลลื่นแล้วก็คลิกค่อนข้างเยอะด้วย ดูนะฮะวันนี้ผมหมุนเบาๆนะฮะลื่นมากเลยแล้วเสถียรตอนนี้ผมยืนอยู่เนี่ยลมในสนามเขียวเนี่ยค่อนข้างแรงแล้วเห็นชัดว่าล้อนิ่งเลยฮะแล้วก็ลื่นปีกดุมทั้งสองข้างนะฮะจะค่อนข้างกว้างรับแรงบีบตัวในการสปินในการกระชากหนี ตัวนี้ผมดูแล้วเนี่ยคือน่าจะคนที่ แรงไม่ค่อยเยอะนะฮะหรือประมาณสักความเร็ว20อยากจะสปินขึ้นไป30 35หรือคนจาก35พัฒนาไปความเร็ว40หรือ40ขึ้นไป50 60เนี่ยจะค่อนข้างดีเพราะว่าล้อเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะมีแรงเฉื่อยมีแรงเหวี่ยงนะฮะทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยเบาแรงเหมือนเวลาเราเข้าไปในกลุ่มเวลาเราในจี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยล้อตัวนี้จะช่วยในการ follow ในการจี้ทำให้เราเบาแรงหรือเราอยากจะหนีเดี่ยว time trial เนี่ยตัวนี้มันก็เหวี่ยงผมดูแล้วดูนะครับ ตรงด้วย เราลื่นแล้วเหวี่ยงด้วยโอ้โหเป็นล้อที่แบบล้อใหม่แล้วแบบ ค่อนข้างแบบ ประสิทธิภาพของดุมแบริ่งเห็นบอกว่าดุมแบริ่งเนี่ยเทียบเท่ากับเซรามิกเลยฮะเพราะว่าเป็นดุมของญี่ปุ่นนะฮะของ Japan นะฮะงานความปราณีตเป็น handmade เนื้อคาร์บอน ดำด้านเข้ามาซูมใกล้ๆฮะดูดิดำด้านนะฮะ เท่มากครับแล้วก็ขอบเป็นขอบงัดด้วยโม่เป็น ลักษณะโม่ก็เป็นโม่ใส่11 speed ได้10 speed ได้นะฮะใส่ SRAM ใส่ Shimano ใส่ Dura-Ace ส่วน Campagnolo ผมไม่ได้เอามาเพราะผมใช้ Dura-Ace อยู่นะครับ ชอบ Shimano มัน smooth นะฮะ ในส่วนตัวแล้วนะฮะที่ผมคิดว่าวันนี้เราจะ test ค่อนข้างน่าจะตื่นเต้นกับ ตัวล้อนี่ฮะแล้วก็น่าคิดว่าน่าจะได้รู้ถึงว่าล้อมันประสิทธิภาพยังไงแต่ดูแล้วจากที่มันน่าจะเป็นล้อที่ครบเครื่องและตอบโจทย์สำหรับคนหลายๆคนอย่างที่จะออกทริปบ้านเราค่อนข้างถนนมันจะไม่เหมือนอเมริกานะฮะเหมือนอเมริกาจะทางตรงก็ตรงยาวแต่ของเราเนี่ยตรงระยะหนึ่งแล้วก็จะมีขึ้นเนินหรือลงเนินหรือสลับเข้าเมืองใช่ไหมฮะหรือเข้าไปในซูเปอร์ไฮเวย์เนี่ยล้อตัวนี้จะทำให้เราการ control อะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างดีแล้วมาดูล้อหน้ากันนะฮะผมดูจากล้อหน้าเนี่ยซูมใกล้ๆนะฮะ ตัวดุมล้อหน้าจะเห็นชัดว่ามัน aero นะฮะลมเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างตัดลมแล้วก็ตัวขอบล้อนะฮะตัวขอบล้อค่อนข้าง aero แล้วก็ มัน38 มิลเนี่ยแรงปะทะของลมด้านข้างเนี่ยน่าจะน้อยกว่าพวก404หรือแบบพวกขอบ50อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วมันขึ้นเขาผมน่าจะโอเคทริปไม่ว่าทริปขึ้นเขาดอยอินทนนท์เนี่ยผมว่าน่าจะ ตอบโจทย์คนที่อยากจะหาล้อไปขึ้นดอยอินทนนท์หรือจะไปออกทริป กรุงเทพหัวหินอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันจะเป็นล้อที่แบบ รับแรงลมด้านข้างเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีแล้วก็น่าจะเหวี่ยง ทำให้การทรงตัวน่าจะ ค่อนข้างดีนะครับผมดูแล้ว โอ้โหลื่นมากเลยครับ เพราะเมื่อวันก่อนเนี่ยผมเพิ่งซื้อล้อมาชุดหนึ่งแล้วมันไม่ลื่นขนาดนี้ไงฮะผมก็เลยขายไปเพราะว่าเวลาเราจะไปแข่งเพราะว่าปีนี้ฮะเราจะทีมเราจะทัวร์นาเมนต์ที่เราจะลงแข่งก็จะมีล่าสุดก็จะไปลงวันที่16นะฮะที่ระยองภูมิประเทศที่เราจะเจอคือแรงลมปะทะด้านข้างเยอะนะฮะแล้วก็มีสลับกับขึ้นเขาทางตะวันออกนะฮะเราก็เลยคิดว่าล้อเนี่ยน่าจะเหมาะแล้วพอวันที่22เราก็จะไปแข่งทัวร์นาเมนต์หัวหินนะฮะชิงถ้วยพระราชทานเหมือนกันตัวนี้มันก็ทางสลับทางราบสลับขึ้นเนินเนี่ยตัวนี้ผมว่าล้อตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็ไปทริปขึ้นเขาเขาใหญ่บ้างหรือไปทริปดอยอินทนนท์ช่วงต้นปี 2015 เนี่ยฮะผมว่าน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนที่จะเอาไปขึ้นเขามันเบาเรามาดูความเบาลืมไปเลยฮะเราดูความเบาแล้วช่างความเบา โอ้149 กรัมนะครับ วันนี้ลมพัดหน่อยนะฮะ ที่นี่ค่อนข้างลมแรงนะฮะ ดูนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับน้ำหนักเบานะฮะเบาแล้วก็การใช้งานผมว่าน่าจะโอเคเพราะว่า ดุมของ NOVATEC ขอบล้อของ NOVATEC เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาตรฐานระดับโลกนะครับใช้ใน complete bike ในรถจักรยาน standard ทั้งยุโรปทั้งอเมริกานะฮะส่วนนี้เดี๋ยวเรามาติดตามดูอีกทีครับว่า ล้อตัวนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะฮะเดี๋ยวเทปหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองขี่ในสนามเขียวสุวรรณภูมิดูนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ